แหมครับนะ รอบที่แล้วนี่มาเล่นนี่ก็ไม่ได้ยิงเลยสักลูกครับนะแต่รอบนี้ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเขายิงได้สามลูกนะครับเกมแรกยิงได้สองครับเกมที่สองก็ยิงได้หนึ่ง นอกเรื่องละโอเคนะครับวันนี้ผมจะเอามิเชลบัลลักนะครับมาเล่นอีกรอบนะครับหลังจากที่ <laughs> เอ่อเคยเล่นไปแล้วนะแต่คือแบบ อันนั้นนะคือเขายิงไม่ได้สักประตูเลยนะครับคือเขาโชว์ฟอร์มไม่เทพเลยนะครับเออก็ก็ มาคลิปนี้ก็จะเอาเขามาเล่นอีกรอบนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ผมก็ดักนะดักสักพักหนึ่งเลยครับนะกว่าจะได้นะครับ แล้วก็ผมกะว่าเดี๋ยวผมน่าจะใช้ยาวๆเลยนะตัวนี้ไปไปเริ่มเกมแรกกันเลยครับ เอาละ บอลไหลมาครับลูกนี้โอ้โหเน็ตไม่ดีด้วยนะครับโอ้โหมาครับมา บอลไหลมาครับ จีนาตาเล่ บอลแตกมาอีกทีครับ แล้วโอ้โหไหลมาลูกนี้ ว่าไงครับ เนมันยาวิดิส โอ้โหแล้วบอลโยนข้ามหัวมาเลยครับแล้วว่ายังไงครับช็อตนี้ยังไงโดกูแกจัดลูกแรกให้เลยครับโอ้ช็อตนี้เป็นจังหวะโอ้โหความผิดพลาดเลยนะครับนี่ครับ โอ้แล้วโดกูแกข้ามมาเลยครับแล้วแกให้เลยครับโอ้บอกแจกของฟรีไปเลยครับ โอ้มาครับมาครับมาเราจะเอาสกอร์เราคืนนะครับ ไหลมาครับบัลลัก แต่มากที่ เอาละจังหวะนี้ก็พยายามเซตเกมกันอยู่นะครับ บอลไหลตั้งมาที่โอเคครับจีนาตาเล่ power shot โอ้โหชนคานครับ โอ้โห power shot ชนคานครับ โอ้ลูกโคตรพุ่งลูกอย่างสวยครับแต่มันไปชนคานครับโอ้กูเสียดายเลยครับ แม่ครับแล้วว่าไงครับช็อตนี้ครับบัลลักมาก่อน โอ้โหแล้วไปจ่ายเสียแต่ได้อยู่ครับ ว่าไงครับ เอ็มปัปเป้โอ้โหไม่ได้ครับแหมอยากจะลองอีกสักคนครับแบบอยากลอง power shot สักคนนะครับ <laughs> อยากลองอีกสักคนนะแต่ก็ไม่ได้นะครับพลาดไป แล้วว่ายังไงครับ อ้าว เชียร์ชิบหายแล้วครับ โอเคครับอ้าวลูดลูดลูดลูนินโอเคครับสวยครับติดเซฟของลูนินครับ รู้เรียกว่านี่เป็น super save ของลูนินเลยนะครับ แล้วยังไงครับ โอ้โหมีแหลกมีแหลกโอ้โหมีแหลกมีแหลก <laughs> แล้วว่ายังไงครับช็อตนี้ เอาแล้วครับ สวย เฮ้ย สวยโรดิโก้โรดิโก้ สวยครับบัลลักมาแล้วยังไงแตะมาแล้วนี่มี fake ก่อน fake ก่อนหนึ่งทีแล้วนี่ fake อีกทีครับแล้ว power shot ติดบล็อกครับลูกนี้ เอาแล้วครับเป็นลูกเปิดมุม แล้วยังไงครับบอล แตะมาโยนมาแล้วได้โคกลูกเอาเน็ตไม่ดีแต่เข้าครับโอ้โหเน็ตไม่ดีแต่มันเข้าไปแล้วครับนี่ครับให้ดูกันชัดๆอีกรอบครับ นี่ครับตอนนี้โยนมาเลยโคกโอ้โหไม่เหลือครับบัลลักครับประตูแรกมาเลยครับ ก่อนจะจบครึ่งแรกครับฝ่ายตรงข้ามก็โดนล่อไปซะแล้วครับ โอ้โห แล้ว ยังไง แล้ว อีกที แล้ว มาเน่โอเคโอเคครับจบครึ่งแรกครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ หนึ่งประตูของคนที่เราต้องการให้ทำประตูด้วยนะครับมีหนึ่งสกอร์ครับ <laughs> นะ เอาละครับ ไหลมาเลย ลูกนี้นี่ เอาแล้วครับสกัดสิเฮ้ยชิบหายละ <laughs> วิดิตครับวิดิตสกัดได้เปล่า ได้ไหมอ้าวสกัดไม่ได้ครับแต่โดกูมาโอ้โหแล้วเป็นยังไง แล้วยังไงโอเคครับได้อยู่เอาบอลออกไปครับ โอ้โหแล้วช็อตนี้ครับที่เห็นว่าผมไม่จ่ายบอลนี่เพราะว่าเน็ตไม่ดีนะครับมาเลยกดไม่ติดมันดีเลย์ไปครับแต่ยังไหวอยู่แล้วมายังไงครับอีกทีแล้วจังหวะนี้ เอาโหแล้วไปคืนหลังสกไกลเลยครับโอเคแต่ยังได้อยู่แล้วแต่มาแล้วไหลมาแล้ว ไหลอีกทีแล้วยิงโอ้โหไม่ใช่ครับไม่ได้ไหลครับแต่ยิงแล้วติดบล็อกครับ ช็อตนี้ เอาแล้วครับบอล มาจีนาตาเล่บอลลักโมงไม่ถึงครับอือหือ แต่ว่ายังไงครับ บอลไหลเข้ามา แล้วลูกนี้เอาแล้วครับบอลตั้งมาโอเคครับยังได้อยู่นะยัง เอาแล้วครับบัลลักมาบัลลัก power shot ลูกนี้โอ้โหรอบนี้ไม่ติดคานแล้วครับรอบนี้โอ้โหสามเหลี่ยมเน้นๆเลยครับไม่โดนคานแล้วนะครับโอเคนะครับไม่โดนแล้วนะ <laughs> นะครับนี่ครับช็อตนี้ครับ บัลลักง้างโป้งดอกนี้รอบนี้ไม่ชนคานแล้วครับเข้าแล้ว เอาละ มาต่อกันเลยครับ บอลไหลมาลูกนี้ แต่ก็มาอีกที นะครับ บอลไหลมา เอา แล้ว ยังไง ลูกนี้บอลแตกกันมาครับ อ้าวโห กลายว่าไปเสียซะงั้นครับ แล้วบอลไหลมาครับลูกนี้ ยังไงต่อครับ แหมยังทำได้ไม่ดีพอนะ หลายคนอาจจะงงนะครับนะว่าทำไมถึงตัดมาเป็นรูปแบบนี้ครับผมจะอธิบายให้ฟังนะก็คือ มันเด้งครับใช่ครับมันเลย มันเลยเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นก็ไปเริ่มเกมใหม่เลยนะคือมันเด้งครับมันที่อัดมันเด้งอะเนาะเออนะครับ ครับไปไปเริ่มเกมใหม่กันเลย แม่งหงุดหงิดชิบหายเด้งเฉยเอ้ยนะครับมา มาเล่นกันต่อดีกว่า บอลไหลมาครับเวเนซิอุสครับโอ้โห ยังไงเออร์ลิงฮาแลนด์ครับไหลบอลมาที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์โยนครับครับแหมอย่าให้เขาได้บอลนะครับถ้าได้บอลทีนี่โดนอ้าวเวล่ามา เวล่ามายังไงอ้าวแล้วครับบอลแตะมาที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ซาลาห์โอ้โหมันจะไปเหลืออะไรล่ะครับแหมครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะ ช็อตนี้ก็โดนล่อไปเลยนะครับ จังหวะนี้บอลไหลมา แต่มาครับมิเชลบัลลัก ไหลมาอีกทีโอเคครับคืนก่อนแต่กลับมา ไหลมาอีกที ลูกนี้เอาแล้วครับจีนาตาเล่มาจีนาตาเล่ยังไงแล้วแต่มาแล้วไหลมาเอ็มบัปเป้จบสกอร์ครับโอ้โหสามเหลี่ยมเลยนะครับ เอ็มบัปเป้นี่ล่อสามเหลี่ยมเลยครับ ดูช็อตนี้ครับ แล้วว่ายังไงครับ แล้วบอลไหลมาลูกนี้ ยังไง อ้าวมาเลยครับ แล้วยังไงครับอ้าวแล้วโอ้โห แล้วโยนคอยมา คอยมาครับลูกนี้คอยมาแต่มาให้กับซาร่าแล้วซาร่าปั่นโค้งโค้งโอ้โหโคตรคมครับซาร่า อู้คมกริบยิ่งกว่าใบมีดโกนอีกนะครับ อู้แม่งปั่นคมชิบหายครับ นี่เล่นมุมเล่นโอ้โหล่อเลยนะครับแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับจีนาตาเล่เอาแล้วไปแตะเสียบอลไปแตะเสียบอลมาที่ปักตีเวล่าแล้วโอ้โหเออร์ลิงฮาแลนด์ตัดบอลทุยไม่ใช่เออร์ลิงฮาแลนด์นี่โยนครับได้ครับเอาแต่ช็อตนี้ได้สวนอีกรอบครับจีนาตาเล่มาแล้วจีนาตาเล่เวเนซิอุสจบสกอร์ครับนะโอ้โห เวเนซิอุสครับ เอาสกอร์คืนมาให้กับทีมได้ครับทำให้ทีมตอนนี้กลับมาเสมอเหมือนเดิมนะ แล้วจังหวะนี้ครับบอลไหลมาครับลูกนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เอาแล้วครับว่ายังไงครับลูซิโอ ลูซิโอนี่ไปอัพเม็ดมานะครับแล้วจังหวะนี้ครับบอลอ้าวเวเนซิอุสอ้าวแล้วเวเนลูแล้วเวเนโอ้โห เกือบได้จบสกอร์แล้วนะครับเวเนซิอุส ช็อตนี้ครับซาลิบา ซาลิบาแตะกันมา แล้วอ้าวโยนคลอยก็ว่ายังไงโอ้โห บอลไหลมาโอ้โหเน็ตไม่ดีหน่อยนะครับ บอลไหลมาครับอ้าวครับโรดิโก้อ้าวจีนาตาเล่โอ้โหแล้วจบครึ่งแรกครับ จบครึ่งแรกครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับเชลซี เออร์ลิงฮาแลนด์ครับโยฮันคลอย คลอยแตะบอลมาให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาลาห์แตะบอลมาให้คอยอีกทีครับแต่ก็เสียบอลนะโดนวิดีตัดบอลได้ครับ บักตีเวราเอาละครับโยฮันคลอยคลอยมาคลอยมาคลอยตามโอ้โหกูผลักเลยครับลูซิโอบอก อู้ไปผลักโยฮันคอยล่วงมาขนาดนั้นนี่ไม่โดนใบแดงได้ไงครับเนี่ย แล้ว ซาลิบามา ซาลิบาโมเมซาลาวะ อ้าวเออร์ลิงฮาแลนด์มา โอ้โหแม่ยังอันนี้อยู่นะครับ บอลไหลมาอีกทีครับ แต่ก็มา ไหลมาเอ็มบัปเป้หยอดหยอดเอา เอาแล้วเอาแล้วยังไงเอาแล้วเป็นฟาวล์ครับเป็นลูกยิงฟรีคิกครับบัลลักทำหน้าที่ยิงฟรีคิก ซอยมาวิ่งมาปั่นโค้งโค้งโอ้โหชนคานครับ ไอ้เจ็ดเคครับบอลชนคานแล้วมาดูช็อตนี้กันต่อหยอดมาเบอร์สิบสามมีบอลหลักโมงไม่ได้ครับอ้าวแต่ยังได้อยู่นะยังได้อยู่ครับ ลูกนี้บอลไหลมาลุยโซแต่มาแล้วยังไงแล้วบอลหลักโค้งโค้งไม่ใช่โค้งครับแต่นี่ power shot เลยครับ ดูกันชัดๆอีกทีครับช็อตนี้ไหลมาแล้วบอลหลัก power shot สามเหลี่ยมเลยครับ โอ้นี่ครับสามเหลี่ยมเลยนะครับ แล้วว่ายังไงครับช็อตนี้ แล้วบอลไหลมาครับเอาไปเสียบอลซีดานมาแล้วหลุดไหมโอเคครับแล้วเป็นฟาวล์ครับ ฝ่ายตรงข้ามได้ฟาวล์นะครับ เอาละครับเออร์ลิงฮาแลนด์ มัวเมซาลาซาลาโอ้โหจะปั่นปั่นไม่ได้ครับแล้วไปยังไงแล้วจ่ายบอลกันมาก่อนแล้วแตะกันมาอีกทีแล้วจีนาตาเล่ไหลมาบัลลักบัลลักไม่วิ่งครับแต่เลือกจ่ายก่อน แล้วล่างได้ครับอีกทีไหลมาลูกนี้บัลลักมา power shot ติดบล็อกครับ บัลลัก power shot ติดบล็อกครับ ว่ายังไงครับ บอลโยนมาบัลลักโมงโอ้โหไม่ถึงอ้าวแล้วว่ายังไงครับบอลมันคลุกคลิก แล้วจังหวะนี้โอ้โหวีดีตัดบอลไม่ได้แล้วอ้าวว่ายังไงครับแล้วจังหวะนี้สถานการณ์สองต่อหนึ่งครับโอ้โหแล้วโยฮันครับได้หลุดโยฮันครับมาแล้วลูนินออกมาจะตัดไหมจะตัดอ้าวแต่ดันวืดแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห โดนเลยครับ ฝ่ายตรงข้ามเอาคืนครับ <laughs> ไม่ใช่เอาคืนนี่คือเขายิงประตูได้ปกตินี่แหละนะครับ แล้วช็อตนี้ครับบอลไหลมา เวเนเซอุสเซอุสมา แล้วยิงโอ้โหเข้ามือดอลลารูมาครับ แล้วเกมก็น่าจะจบลงแค่นี้ครับรวมถึงคลิปนี้ก็น่าจะจบลงแค่นี้ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดู